แผ่วลมพัดพริ้ว ใบไม้ปลิวเคลียคลอ ไผ่ เสียดสีซอ คลอเสียงบินเรไร หยาดเย็นน้ำค้าง กลางทุ่งนาพงไพร ผ่านไกลแสนไกล ใบไม้ปลิวลิวลา เกิดมาแล้วลับไปแล้ว เหมือนแววชีวา ผ่านเพียงพริบตา ลอยลับลานเลยไป ลอยลอยเคว้งคว้าง กลางสายลมเรืองไร แผ่วลมหายใจ ใบไม้ปลิวลิวลม เกิดมาแล้วลับไปแล้ว เหมือนแววชีวา ผ่านเพียงพริบตา ลอยลับลานเลยไป
เดือนที่แล้วเหรอคะอาจารย์ 2 เดือนที่แล้ว
ลอยลอยเคว้งคว้า
ติดจากอะไรคะอาจารย์
ง กลางสายลมเรืองไร
ไปข้างนอกบ้านเหรอคะ
แผ่วลมหายใจ
อ๋อ
ใบไม้ปลิวลิวลม
อืม
แผ่วลมหายใจ
ไม่ทราบสาเหตุใช่ไหมจากที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมจากตรงไหนก็ไม่รู้
ใบไม้ปลิวลิวลม
Happy Birthday to you ยัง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 
To you.
Birthday to you. Birthday to you.
ไปหน่อยอาจารย์หลี
อาจารย์หนึ่ง
Happy birthday to you.
เดี๋ยวไปอีกเถอะไปอีก
Birthday, happy birthday.
ไปเข้าไป เข้าไป
อาจารย์สุทธิเถอะไปอีก
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. สิววันเกิด
แก่แล้วไม่มีแล้ว
ยังค่ะอาจารย์ ยังมีเพลงที่สามอีก อันนี้เพลงที่สอง
ให้โชค
ที่สุขวันเกิด
สิ่งได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม
ดังฝันไฟ
จิตแจ่มใสทุกวัน
ทุกคืน เอ๊ะเพลงที่สามแล้ว จะขึ้นเพลงที่สามแล้ว
ได้จัด
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. อุ้ยโอ้ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เย้เย้จะจบแล้ว
ขอเชิญอาจารย์หมอธีระมาอวยพรให้
เชิญเรียนเชิญอาจารย์คุณหมอธีระค่ะ
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยงานนี้
อ่ะ
ครับวันนี้ก็เป็น วันมงคล เป็นวันเกิดของท่านนิพัฒน์ ที่พวกเราได้เคารพ รักและห่วง ท่านเปรียบเสมือน อันที่หนึ่ง ท่านเป็นต้นแบบของชายชาติทหาร ที่พวกเราภาคภูมิใจ ขอปรบมืออันแรก ท่านเปรียบเสมือนต้นไทร ที่ให้ร่มเงากับพวกเรา ดูแลพวกเรามาตลอด ในช่วงเวลาที่เรา ได้มาพบปะสังสรรค์กัน ท่านก็เป็นพี่ใหญ่ที่ดูแลพวกเรามาตลอด เปรียบเสมือนต้นไทรก็ขอให้ต้นไทรนี้ มีรากที่แข็งแรง เจริญงอกงาม แผ่กิ่งก้านสาขา ให้เป็นร่มเงาพวกเราต่อไปครับ วันนี้ก็พวกเราขอน้อมจิตอธิษฐานทุกคน อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยสิริทั้งหลาย ที่พวกเรานับถือ จงได้อภิบาลอวยพร ให้พี่ใหญ่ของเรา ประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสำเร็จสมหวังขอให้มีสุขภาพดี มีความสุขมีอายุยืนนาน ด้วยความสุขความเจริญประสงค์สิ่งใด ขอได้สมปรารถนาจงทุกประการ ขอบคุณครับ
ทำไมไหว้กันเป็นแถวเลยไหว้คนเดียว
ฉันอยากได้ ขอรับพร
รับด้วย
ขอเกี่ยวด้วย
ยกมือกันเป็นแถวเลย
ก็ ขอ ขอบคุณ บรรดา พี่น้องสวสาธารณสุขมหิดลทั้งหลายนะครับที่ได้กรุณา จัด งานวันนี้ขึ้นนะครับผมก็ ที่จริงไหนว่ามีอีกคนหนึ่งแล้วไง ทำไมมีกลายเป็นผมคนเดียว เห็นว่ามีวันเกิดอีกคนนี่เหรอ
อ๋อเดือนนี้เหรอคะ ลาป่วยค่ะ
อ๋อ
ใครอ่ะ
ใน เนื่องจากว่า อีกคนบอกลาป่วยซะแล้วเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นผมคนเดียว ผมก็ขอ ให้พรทั้งหลายที่อาจารย์ธีระ ท่านให้มา ในนามของพวกเราทุกคนก็ขอให้พรทั้งหลายนี้ได้กลับไป ให้แก่พี่น้องสาธารณสุขทุกๆคน ให้มี ความสุขความเจริญ นะ ที่ ตำแหน่งกันเหมือนก็คงไม่ต้องแล้วเพราะมีแล้ว นะเอาแค่ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กันต่อๆไปจนถึงครบ100 ปีกันแล้วกันครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. ตัดเค้กค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ
โอ้โหตัดการดอกไม้เลยว่ะ
เอ้ย
แผ่วลมพัดพริ้ว ใบไม้ปลิวเคลียคลอ ไผ่เสียดสีซอ คลอเสียงบินเรไร หยาดเย็นน้ำค้าง กลางพนาพงไพร ผ่านไกลแสนไกล